เห็นปลาร้านั้นหลุดออกมาแบบ กระเด็นออกมาเลยอะตอนแรกจะเป็นอีกอันนึงเห็นไหม
ไปไหนกันแล้ววะ
โอ้ยได้ใส่แขนยาวอ่ะ
ร้อน
ให้น้องเขาลงไปดูเลย
นี่ไงนี่ไง บันไดลงไปที่ผาไง
เขาไปดูภาพสลักนูนต่ำ
อืม ลงไปที่หน้าผา
อ้าวมันไม่ใช่เป็นแบบใหญ่ๆหรอ
ก็ปราสาทพังทลายกันเยอะแล้ว
ไม่ใช่ที่เลยเหรอต้องที่ว่ามันต้องไปขึ้นทางนี้อ๋อก็นั่นนครวัดนี่พระแก้ว
ต้นไม้บังเยอะ
ต้นไม้มันบังไปหมดแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้
ต้นไม้บังแต่ก่อนจะมองเห็น
ป้าอันนี้มัน เขาพระวิหารอันนั้นที่มันสวยๆนะมันนครวัดนครธม
เออ
เห็นอยู่
มันคนละที่กัน
อันไหนเหรอครับ
แต่ว่ามันทางขึ้นทางเดียวกันเปล่า
เนี่ยยอดนี้คือยอดปราสาทนี่นะ
ไหนปราสาท
เนี่ยตรงแหลมตรงมุมขึ้นมาเนี่ย
ตรงที่มีธงเนี่ยนะ
ที่จะไปนครวัดนะ
ในธง
อ้าว
นี่เขาพระวิหารใช่ไหมเนี่ยทางขึ้นมันมีนี่
ไหนยอดแหลม
เนี่ย
มุมอะมุมมุมภูเขาที่เป็นยื่นออกไปนั่นนะ
แล้วมันก็มีนครวัดอะไรอีกอะ เออนครวัดอยู่ข้างล่าง ถูก ทำไมวะ ศักดิ์สิทธิ์นี่วะ อะไรศักดิ์สิทธิ์ ในเมื่อดูทาง